เล่ากับฝันเมื่อคืน
อืม
เมื่อคืนแล้วกับฝันเล่าว่าเล่าฝันเห็นวาน
บ่แข็ง
มีคนมาขอกินกินข้าวนำเล่าพะนะแม่
อืม
สามคนพะนะ
ยกได้บ่แข็ง
ค่อยๆยกค่อยๆยก
ว่ายกได้อยู่
เดี๋ยวเด้อ
จะว่าอย่าว่าอย่าอย่าวางแฮง
อัน พี่น้อง
อืม
ถามข่าวพอสงกรานต์ เมื่อคืนแล้วว่าเราฝันว่า มีคนมาขอกินข้าวนำเล่ามีสามคนผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มก็พอ
อืม
ผู้หนุ่มพะนะ เอ้า
นั่งเรียงกันดูถ่ายกินข้าว
โอ้นางเลี้ยงกันพะนะ
นั่งเลี้ยงกันโอ้
อืมโอ
ได้กิน้มื้อนี้ล่ะคันเช้ามื้อนี้สิเลี้ยงเลยมื้อแลงนี่
โอ้ แมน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 
เลี้ยงเลยคันว่าเจ้าเช้าเลย
อืม อืม
สิเลี้ยง
บ่ฮอดบ่ฮอดมื้อแลงดอกบ๊ายบาย
บ่ฮ้อนมื้อ
สวัสดีครับแม่ปี
บ่ให้เช้าก่อนเด้
แม่ปีเพิ่นมาครับ
ให้แม่ปีบีบให้สักก้อนแม่นบ่
แม่นจ้า แม่น
ให้แม่ปีบีบให้นวดให้เดี๋ยวนี้
พุ่นน่ะเห็นบ่ดังกุบๆไป
เออ
พุ่นน่ะ
อันละเราเราบอกว่าให้แม่สุภาพไปเฮ็ดแม่ภาพเฮ็ดบ่เป็นบ่เป็นหมอนวดเนาะ
บ่บ่รู้จักเฮ็ดบ่ได้
เออบ่ฮู้จักก็สิไปยกไปหยังข้อยก็บ่กล้าเฮ็ดให้เลาแล้ว
นั่นเศร้าดังล่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าบ่แม่นหมอเอ็นเนาะก็สิไปบีบไปดึงซื่อๆเฮาก็ดึงบ่เป็นแล้ว
อืม บ่แล้ว
เฮ็ดแต่เทียบปิดสินมานี่ยากนี่
อืมแม่น ต้องเอาผู้แม่แม่ปีแล้วเป็นหมอเอ็นค่ะพี่น้อง เขาเป็นหมอเอ็นแล้วฮู้จักว่าเอ็นอยู่หม้องหั้นหม้องนี้
ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
อืม
นั่น
ให้ช่วงให้เศร้าซะบีบให้แล้วให้ช่วงให้เศร้าบัดนี้
แม่น เศร้าตัว
คันอยากอีหลีเอาเจ้าที่เจ้าทางผีบ่มีญาติ
อ้าวคันอยากอีหลีเศร้าดูสิเฮ็ดให้กิน
เออ คันอยากอีหลีเศร้าเบิ่งดูเศร้าเดี๋ยวนี้ละแม่ปีบีบให้แล้วเศร้าเลย
นี่แล้ว อืม
ให้ช่วงให้เศร้าให้เราลุกเราย่อได้
นั่งเตียงๆเลยกว่าอืม
อืม อย่ามาดึงมาจองไว้
เฮ้ยจ้องเฮ็ดหยังเนาะ
สิหามาให้กินหมดล่ะ
ถ้าอยากก็เฝ้าเศร้าตัวเนาะ
คันว่าอยาก คันว่าอยากลาบอยากก้อยอยากข้าวอยากน้ำก็สิหามาให้กินเหล้ายาปลาแป้งหามาให้กิน
อืม
ว่าแต่ให้ช่วงให้เศร้าให้เราลุกยางไปได้มาได้
อืม
พวกเห็นเราขี่มอไซค์ไปทางหมู่
อืม
เฮ้ยขี้
เก่าโดนแล้วเนาะ
โอ้ยแปดเดือนแล้วเนาะเราเป็น
ได้แล้วบัดนี้ ขี้ได้แล้วบัดนี้
เห็นเราไปของเดียเห็นเราขี่เรากินเลาะนี่
อืม เราขี่บ่ได้แล้วเรายกบ่ได้เนาะยกไหล่ยกแขนบ่ได้เนาะ
อืม
เอาคันเว้าถือคอยอถือป้องสิได้กินอีหลีเดี๋ยวตอนบ่ายๆสิไปหามาให้กินดอกลาบ
ดังปุ๊บ
กับอูเพีย
อย่าอย่าอย่าตดเด้อ
กับเหล้า เพิ่นว่ากับยาสูบ
เนี่ย
เอา
อยากกินกับข้าวเศร้าตัว
เจ้า อืมเฝ้าเศร้าคันสั่นบ่ได้กินเด้แม่นบ่
แม่น
อืม คันให้เศร้าเดี๋ยวนี้ให้ช่วงเดี๋ยวนี้บีบแล้วนี่ให้ช่วงให้เศร้าซะแม่ปีแล้วบีบให้นี่แม่สุภาพตอนบ่ายประมาณสามโมงพุ่นล่ะสามโมงแลงกว่าๆพุ่นเดี๋ยวสิให้อ่าเด็กน้อยหาไปซื้อมา ซื้อลาบซื้อก้อย เรายาปลาแป้งสิหามาให้กินให้ถือใจมุกเจ้าให้อิ่มน้ำสำราญพุ่นล่ะเนาะ
แม่น
ก็สิมีอูเพียกับลาบพะนะพยาการเรามักลาบงัวก็สิไปซื้อลาบงัวแล้วมาให้เรากิน
อืม
มาให้เพิ่นกินน่ะ เพิ่นอยากน้ำเหล้าพะนะเพิ่นอยากลาบงัวกับอูเพียพะนะ
เก็บบ่พอ
ออมเพีย
ไปได้
ขมๆพะนะ โอ้ก็สิว่ามึงอยากกินแต่มึงล่ะให้กูกินน้ำแน่สิว่าเด้เนาะ
ไปใส่ก็กินตลาดเด้อ
แม่น บัดนี้ก็ให้ส่วงให้เซาบัดนี้ก็ให้มีแต่โชคแต่ลาภตัวบาดนี้ ผู้หาให้กินผู้เฮ็ดให้กินก็ได้
เนาะ
ส่วงให้เซาให้มันๆ โอ้ยเนาะ อย่ามาฆ่าตายหงายไว้เถอะเว้ย
อืม
เราเคยไปก็บ่ได้ไปบัดนี้เอาให้ส่วงให้เซาซะแม่เอ้ย
ขี่มอไซค์มื้อละห้ารอบพู้นเนาะ
อืม
<laughs> เดี๋ยว ต้องมา
พอพอสงกรานต์ส่วนมากเราสิบ่ค่อยเชื่อค่ะพี่น้องเราสิบ่เชื่อแนวแนวนี้สิ่งเหล่านี้เรายังเชื่อเด้ตอนนี้
ต้องมา
เพราะว่าเราเห็นแล้วนะคือเห็นกับตาฮู้ฮู้แล้วว่าเป็นประมาณนี้ ก็เลยเชื่อแม่นบ่
อืม
อืม เชื่อบ่พอ ฮะ
เฮ็ด
เชื่ออยู่พะนะ
เดี๋ยวอยู่
แต่เก่าเราสิบ่เชื่อแหมพี่น้อง
อืมดังกรอบแกรบเด้
แต่เก่าเราสิบ่เชื่อ
ไปไปนวดไปนวดนี่เขาเจ้านวดแบบใดพอ
อืม
เขาเจ้า เขาเจ้าเฮ็ดให้
มันก็หลายคนเนาะหลายหมอ
มันคือดังมันคือดังกรอบแกรบซั่นเด้
อืม
มันดังกรอบแกรบอยู่
หลายคนหลายหมอคือว่านี่ล่ะ
อืม
มันลดติ คือจังลดนี่ติ
คล้ายๆมัน
มันพลิก
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆมันหลุด
มันพลิกเอ็นพลิกติ
นี่นี่เอ็นหมู่นี่เอ็นเอ็น
อืม
คล้ายๆว่ามันเอ็นพลิกนี่ติ
เอ็นมันทับ
มันกระมันคล้ายๆกระดูกทับ
เนี่ยทับ
กระดูกทับเส้นบ่
ว่าว่า
เดี๋ยวก็เศร้าดอก
คัน อืม
เนี่ย
คันไปคันไปหาหมอ หมอคลินิกหมอโรงพยาบาลเพิ่นก็สิว่ากระดูกทับเส้นบ่
มันบ่ถึงปานนั้น
อืม
บ่ถึงปานนั้นเด้
เออ อืม ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นเนาะพี่น้องเนาะแม่ปีเลาก็รู้จักเส้นจักเอ็นบัดนี้ แม่สุภาพบ่รู้จักมีตั้งแต่ยกไปยกมาซื่อๆก็เฮ็ดบ่เป็นก็บ่อยากเฮ็ดให้เลาย้าน ย้านว่ามันผิดเส้น
เศร้าตัว
ไปตื่ม
เจ็บจั่งใดก็ให้เศร้าตัวบัดนี้
อืมแม่นผิดเส้นบ่ผิดเส้นก็ให้ส่วงให้เซาตัวคันอยากกินอีหลีน่ะก็สิหามาให้กินตัว
อืม
แม่นบ่ซั่น
ไว้ก็ได้กินน้ำก็ได้กินแล้วยังตลาดมื้อแลงก็สิเฮ็ดให้กินตัว
อืม อืม เออสิยากอีหยังว่าติ
เจ็บบ่ก่อน อืม
บ่เหนือบ่ก็แรงนี่ว่าติ
แม่นภาษาส่ำนี้
อืม
บอกดีๆก็ได้
แต่ก่อนปวดที่เที่ยงนี่
เตี้ย
จากคอมันนี่ปวดปวดแห้งมันนี่
ตะกี้
อืมอืม
ผมสองสามมื้อมัน
อืม
อืม
แม่นแล้วเส้นนี่อืม
อันหมอก็เพิ่นว่าก็ให้กายภาพบำบัดเจ้าของบัดนี้เลาก็บ่ลุกจักเที่ยเลาก็มีแต่นอน
พวกคนยางอยู่ในบ้านนี่เนาะ
อืม
เจ็บบ่
อืม แต่กี้ข้อยก็ขัดคือกันเดะข้อย ยกจั่งซี้ก็บ่ได้เดะแต่กี้ข้างซ้าย
พ่อใหญ่พลบ่เลายกจั่งซี้บ่ได้บัดไปบีบ
ข้างซ้าย
ไปบีบเลายกได้บัดเลาบ่ไปซ้ำอีก
อืม กอเสื้อชั้นในข้อยก็เฮ็ดบ่กอบ่ได้เดะแต่กี้
อืม
กอทางหลัง เดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดได้เบิดแล้ว
อืม
มันก็คือวานล่ะ
กบกบ
ยามมันสิเป็นมันก็เป็นไปนะแม่เนาะ
อืม
อืม
ถึงเวลา
อดเอา เดี๋ยวก็สวงก็เศร้าดอกบ่เกินมื้อนี้ดอกบ่เกินเดี๋ยวนี้ล่ะจักหน่อยนี่ล่ะ
เว้ย แม่น
อืมไอ้สวงให้เศร้าบีบแล้วก็จักหน่อยนี่ก็ให้เศร้าสั้นตัว
มันโหดลงมาซ้ำนี่ มาทำให้เด้อเบิ่น
หืม จัง
อืม
มีแรง
แก้ออกรถเปียงเสียหั่นกันดุมมัน เออจังไหนนุ่งไหม อืมนั่นนั่นเอารูดออกเออนั่น ยกออกเออนั่นล่ะนั่นล่ะอืมอืมอืม
อืม
เออ
ต้องดึงขึ้นนั่น
ตายสะเม็นเมียงความมามามามับอยู่
อืม เศร้า
มัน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 
เศร้าแล้วบัด
สุกสุกอืม
แม่ว่าอันนี้ซื้อต้นนั้นมาปลูกกันต้นละจักบาทสามต้น
โอ้ยมันตายแล้วนี่เห็นบ่ในทางนี่มันตายแล้วสิไปหาซื้อมาใหม่สิไปสั่งเขาใหม่
ต้นกวนอิม
ต้นกวนอิมมันล่ะ
อยู่เรือนนั่นแม่ใหญ่อั่นแหม่ม
ข้างละเก้าต้นเป็นสิบแปด ทางนี้มันตายช่วงว่าไปล่ำบางหันบ่มีผู้ดูแลน้ำก็ หดแน่บ่หดแน่
นี่ก็เจ้าฮอนะจนอยู่กรุงเทพมาซื้อมาใส่ทางไว้เจ้าซื้อให้เจ้าเฮ็ดสามบันยี่สิบเนาะ
อืม
น้ำตลาดเพิ่นมาปลูก
แยกอยู่บ่
เออกันเลี้ยงแล้วไป
แต่ว่าต้นใหญ่จังซี่มันบ่ค่อยมีเด้มันมีแต่ต้นน้อยๆ
เป็นได
ที่เขาขายอยู่ร้าน
มาปลูกเอาอย่างเฮ็ดห่อไว้กันอันละสามต้นเนาะ
ใครบ่
เดี๋ยวนี้เท่าไรบ่เดิน สามต้นเท่าไรบ่เดิน
ไปกินแยกได้แบบนี้บ่
<laughs> อืม เอาคอยคอยค้ำให้เล่าให้เล่ามีแห้ง ให้เราสวงเราเศร้าซะไปลูกได้ ไปได้มาได้
ไปได้แล้ว มันมันมัดเข้ามาพี่นั่น
เฮียนหลังใหญ่ๆทางนอกบ่มีผู้เฝ้าเด้คันบ่เศร้าบ่สวง <laughs> เฮียนลูกชายเขาสิอัน
มันกอดมาหอดพี่เด้
อืม
อืม
กอดมาหอดพี่
ลง
มันดังกบกบ
เออแสดงว่าผิดเส้นบ่ กระดูกเคลื่อนบ่
บ่ เส้น
เส้น เส้นเคลื่อนบ่
เส้น เส้นมัด
เส้นมัดบ่มันปวดติ
แม่นเส้นมัดจอง
เจ้าก็มือออกให้เล่าตัวดึงออกให้เล่าตัวจองมันจองมันดึง
จองหอดจะแหลกนะ
เจ้าของข่อยก็ ขี้ตะแลเป็นโคโลอยู่ขี้ตะแลนี่เด้
อันน่ะมันเป็นก้อน
เออมันเป็นก้อนเขาเออเขาเจ้าเอิ้นว่าอีหยังพังผืดบ่เป็นพังผืด
เออ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
ไปนี่วะ
อืม อืมเขาเจ้าเอิ้นว่าพังผืด
ไม่งั้นเอานี่ออก
นี่ล่ะข่อยดิ้นตายไปหมอดึงให้ข่อย
อืม
ยังแต่บ่ทันได้ด่า <laughs> เฮ็ดเขาเจ้าก็โจกให้ข่อยจังซี่แหละโจกออกแม่โจกไปโจกมาเดี๋ยวนี้บ่เป็นก้อนแล้วเด้เศร้าเป็นก้อนแล้ว
อืม
ตะกี้เป็นก้อนโคโลอยู่จิตะแลนี่
ต้องดึงออกจังซี่ตัว
มันไหลไปพุ่นแล้ว
จักว่าหมอไหนเป็นหมอไหนนี่
ไล่
บ่หันบ่หันเสียมือไหลไปหมดเด้
เขาเจ้าบีบลงมาฮอดนิ้วมือพี่แล้ว
เบิดนิ้วเลยติ
บ่มันมันมันอ่อนมันเอ็นมันแข็ง
ลงมาฮอดแขนฮอดนิ้วมือพี่แล้วไล่เขาเจ้าไล่ไปเบิด
มันดึงไปหมดแล้ว
เขาเจ้าดึงให้
อัปเดตอาการแต่ว่ามาจะทำบุญ
ฮะ
เป็นอะไรครับบัดนี้ไปวัดมาหลวงพ่อจังไดครับ
ไปวัดมาติหลวงพ่อเพิ่นก็อาบน้ำมนต์ให้ของอัน เอ่อ โอ้อันอันของพ่อสงกรานต์บ่
ครับเป็นอะไรครับ
พ่อสงกรานต์เพิ่นก็ว่านี่ละ หม่องใดบ่ดีเฮาก็แก้ไขไป เฮาก็ เว้าเว้าถูกคอยอถูกป้องเฮ็ดให้ลาวอันใดมันดีมันก็สิเซาสิส่วงไปดอก
เศร้าตัว
อืมหลวงพ่อก็ได้
บ่เศร้าไหนเฮ็ดให้เบิดซุแนว
เฮ็ดให้เบิดซุอย่างแล้วเดี๋ยวนี้ผู้ใดว่าขวดเขาก็ขวดไปแล้ว ผู้ใดว่าให้ไปเลี้ยงก็ไปเลี้ยงแล้วเลี้ยงหม่องหันหม่องนี้ก็เลี้ยงหลายหม่องแล้วเด้
อืม
อยากให้เราเศร้าหั่นล่ะไอ้บัดนี้ก็ยังแต่หม่องนี้ล่ะบัดนี้ ยังแต่หม่องหน้าบ้านว่าเพิ่นอยากกินลาบพะนะ
เอากันอยากกินอีหลีมื้อนี้ให้ช่วงให้เศร้าให้ลูกเว้าลูกยัง
อืม หม่องอันหม่องอยู่โดมก็เลี้ยงแล้วหลายหม่องแล้ว
อืม
เอออยู่โดม เลี้ยงแล้ว หม่องอยู่โดมทางนอกหม่องเล่าไป
หลายหมู่นี่ก็แล้วแล้วคือกันล่ะ
หม่องเล่าไปเฮ็ดก็ไปเลี้ยงไปอ้อนไปย่อมไป อ่าเว้าเพิ่นแล้วขออ้อนขอย่อมลูกหลานอ้อนแล้วย่อมแล้วอันใดผิดอันใดบ่ดีก็ อย่าถือสาลูกหลานเถาะบางอย่างบางเทื่อมันก็รู้เท่าบ่ถึงการเนาะลูกหลานก็ได้
เอายกดูเอายกแขนดู
อืมเอายกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นอืมค่อยยก
ยกขึ้นดู อืมยกขึ้นอืม
ยกขึ้น ยกจับแขนเจ้าของยก
เออเฮ็ด
เออเออ
หม่องได้เก่งสิเบิ่ง
ยกจากหันขึ้นไปหันยกจากหันขึ้นไปหันเหยียดออกยกไปจับเจ้าของยกไป
อืม อืม เออจับขึ้น
เออ อืม
คันพาโยกลุกขึ้นได้อยู่
อืมนั่นแหละ
อืมเดี๋ยวมันก็ยกขึ้นเองได้ดอกมัน
อืมอืมนั่นแหละ ผู้อันรู้จัก บีบรู้จักนั่นเพิ่นก็สิเฮ็ดไป